กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกันอีกเช่นเคยซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะทุกคนก็ได้มี พี เอฟ ซี คนไทยท่านหนึ่งนะคะซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลนี้มาให้แอดซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็โอ้โหสาวลาวนะคะทุกคนงึดมากเลยนะคะซึ่งว่า สาวลาวสุดตะลึงเลยนะคะซึ่งว่าเพิ่งเคยเห็นนะคะว่าซึ่งว่าสาวลาวนะคะทุกคนตะลึงมากเพิ่งเคยเห็นตำรวจหญิงไทยฝึกสง่าแข็งแกร่งไม่แพ้ผู้ชายเลยนะคะทุกคนซึ่งว่าในการฝึกครั้งนี้นะคะปาติโททุกคนทำให้นะคะโอ้โหแข็งแกร่งเพียบพร้อมเหมือนกับผู้ชายเลยนะคะสมกับว่าเป็นลูกสาวของชาติจริงๆเลยนะคะทุกคนซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันแต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจหญิงนะคะทุกคนซึ่งว่าหลังจากจบคลิปวิดีโอพวกเราก็มาส่องมุมมองของชาวไทยกันบ้างนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยจ้า โอ้โหทุกคน ซึ่งว่า ทำได้เพียบพร้อมแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะคะสมกับว่าเป็นลูกสาวของชาติแล้วก็เป็นผู้ที่สืบทอดนะคะทุกคน อืมแต่ละท่านะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะคะทุกคน ขนาดว่าเป็นผู้หญิงนะคะทุกคน ก็ยังแข็งแกร่งขนาดนี้เหมือนกับผู้ชายเลยนะคะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ ซึ่งว่าตำรวจหญิงไทยฝึกได้เยี่ยมมากนะคะทุกท่าน โอ้โห สุดยอดมากนะคะลูกสาวของคนไทยทั้งชาติเก่งกล้าสามารถมากค่ะ โอ้โห โอ้โหทำอะไรเนี่ยคะทุกคน รวมตัวนะคะหรือว่าเรียกว่าเข้าแถวนะคะทุกคน อือซึ่งว่าทำได้แข็งแกร่งมากนะคะ เพียบพร้อมกันแข็งแกร่งสุดยอด อือหือ ซึ่งว่าการซ้อมเนี่ยนะคะทุกคนก็รวมไปถึงสุขภาพด้วยนะคะซึ่งว่าทุกคนต้องแข็งแรงนะคะทุกคน ว้าวสุดยอดมากโอ้โห เป็นภาพที่หาดูได้ยากและก็น่ารักมากนะคะทุกคน ซึ่งว่าแอดได้เห็นแล้วก็ชื่นชมมากนะคะสุดยอดมากๆอือหือ โอ้ อืม สุดยอดจริงๆเลยนะคะทุกคน
ต่อไป เป็นการเดิน
อ่า
และก็ตามด้วยรอยเท้าจากการเดิน
ถึงว่าเป๊ะทุกท่านะคะแข็งแกร่งมากนะคะทุกคน ซึ่งว่าแอดก็เพิ่งเคยเห็นนะคะยกโป้ให้เลยนะคะทุก
ร้อยสาม สอง ร้อยสามสองเอา สอง แถว จังหวัดท้า หนา แถว ร้อยสาม ร้อยสามแถว แถวดัน ร้อยสามตามดัน ร้อยสาม วิ่งหน้าวิ่ง ร้อยสามเดิน วิ่งหน้าวิ่ง ร้อยสามเปลี่ยนเท้า กองร้อยที่สอง สวนสนามต่อ
จบไปแล้วนะคะทุกท่านซึ่งว่าได้เห็นความที่ว่าเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนก็ทำได้ถึงขนาดนี้นะคะถือว่าสุดยอดมากซึ่งว่าการรบแต่ละท่านะคะโอ้โหทุกคนแข็งแกร่งและก็สุดยอดจริงๆเลยนะคะซึ่งว่าแอดก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกจริงๆนะคะทุกคนซึ่งว่าตำรวจหญิงก็ฝึกแบบนี้นะคะเทียบกับผู้ชายได้เลยนะคะทุกคนซึ่งว่าเจ๋งมากสุดยอดมากนะคะยกโป้ให้เลยนะคะทุกคนทุกๆท่านะคะโอ้โหถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะทุกคนทีนี้นะคะพวกเราก็ไปส่องมุมมองของสาวไทยกันบ้างนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะคะว่าแนวเดียวกับทหารครับแล้วมุมมองของคนถัดมาเพิ่งเคยเห็นตำรวจหญิงไทยฝึกได้เยี่ยมมากแล้วมุมมองของคนถัดมาสุดยอดมากค่ะลูกสาวของคนไทยทั้งชาติเก่งกล้าสามารถมากค่ะเพื่อศาสตร์บ้านเมืองอย่างแท้จริงอดทนอดกลั้นขอเป็นกำลังใจให้การทำงานอย่างยุติธรรมต่อประชาชนแล้วมุมมองของคนถัดมา พร้อมเพรียงกันแข็งแกร่งสุดยอดไม่มีใครเป็นลมแล้วมุมมองของคนถัดมาขอชมเชยคงจะได้เป็นตำรวจหญิงที่เก่งและต้องเป็นคนดีของสังคมนะคะเป็นกำลังใจให้จบแล้วนำสิ่งดีๆมีประโยชน์มาใช้กับประชาชนนะลูกๆแล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอชมเชยครูฝึกค่ะเพิ่งเคยเห็นฝึกตำรวจหญิง เก่งจังดูแล้วขนลุก น้ำตาไหลดีใจนะคะ แล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดู ซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแต่ละท่านะคะของการฝึกตำรวจหญิงนะคะ ทุกคนถือว่าสุดยอดมากสมกับเป็นลูกหลานลูกสาวของประเทศชาติบ้านเมืองของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนทีนี้นะคะ ถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาดูก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายนี้นะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมโดยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายนี้นะคะน้องสาก็ฝากซ่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย